วันนี้ไม่มีใครเนี่ยลึกเท่าฉันอีกแล้วข่าวฉันลึกสุดเอ่อหลายเรื่องจะเอาเรื่องไหนหลายเรื่องเอาเรื่องแรกก่อนเลยเอกนัฏมา
เรื่องอะไร เอกนัฏอ่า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 มีคนถามตั้งแต่เช้าเลยบอกว่าพี่ตกลงยังอยู่วะลาออกยัง
เอกนัฏ คือ เอาเอาเอาดูเอาดูเอาดูภาพภาพอาหารค่ำคือเอกนัฏเนี่ยลาออกแล้ววันนี้
วันนี้นะวันนี้อืม
วันนี้ลาออกแล้วยื่นใบลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคก็คือจากตำแหน่งเลขาธิการพรรค
ใช่
แต่ยังเป็นสสของรวมไทยสร้างชาติอยู่เพราะว่าเป็นประธานกรรมาธิการการแก้ไขพรบโรงงาน
อ่าอ่า
ต้องทำงานให้เสร็จเมื่อคืนนี้
อันนี้นี่
เมื่อคืนนี้ที่ฉันเนี่ยพยายามที่จะขอไปด้วย
จริงป่ะ
และเอกเออคือฉันเนี่ยเป็นคนเอ่อกระเลิกกระลังกับน้องนะคือเพราะว่าน้องบอกพี่ครับทานข้าวกันวันศุกร์ฉันบอกวันศุกร์ฉันไปศาล ก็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 เย็นไงก็มันเย็นก็เย็นไงบอกเย็น
ทำไมต้องมานัดวันศุกร์เลย รู้ได้ยังไงเออ
กูยังไม่รู้กูจะได้กลับหรือเปล่า กูไปศาล
ก็นั่นน่ะสิ
กูกูยังไม่รู้เลย
เลยจะขอไปเมื่อวานนี้
แล้วก็เลยขอไปเมื่อวานเขาบอกไม่ได้บอกไม่ได้ได้ยังไงอ่ะ
เออ ต้องได้
ผมกินกับชุมพรก็นั่นน่ะเราก็เพื่อนรักกันนะเนาะบอกไม่ได้พอภาพออกมาฉันรู้ว่าไม่ได้เพราะอะไรเพราะคนตรงกลางคืออนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสอง
อ๋อ อืม หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
กินข้าวกับนายกหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อืม
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูรายการตอนเย็นพี่บุญยอดเนี่ยจะเขียนมาเลยว่าใครชื่ออะไรเขตไหนจังหวัดอะไร <laughs> พี่บุญยอด พี่บุญยอดรู้จักไง และทั้งหมดเนี่ยให้ซูมดูนะ
โหนี่เยอะนะครับเนี่ย
อันนี้สสเขตของทั้งสิ้นสสนะคะสสนะไปปรากฏตัวให้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลได้เห็นว่าพวกเขาเหล่านี้จะไหลไปรวมกัน
ชุมพรสุราษฎร์เห็นแล้ว
ชุมพรสุราษฎร์ธานีชุมพรสามระยองด้วยชุมพรสามสุราษฎร์เจ็ดเป็นสิบ
เออระยองได้ไหม โอ้โห
เป็นสิบเขาเจ็ดสิบแล้วบวกอีกสิบเป็นแปดสิบถ้าบวกไปเรื่อยๆเลยถ้าบวกไปเรื่อยๆทีนี้วันนี้เนี่ยอันนี้ภาพเมื่อคืนนี้
ครับ
คำถามคือร้านนี้ชื่อร้านอะไร
อืม
เอ่อใครหาเจอว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไรช่วยบอกด้วย ช่วยบอกด้วยใครหาเจอชื่อร้านอะไรช่วยบอกด้วยทีนี้ปรากฏว่าพอภาพภาพนี้ภาพเมื่อคืนแต่ปล่อยมาในเช้าวันนี้ก่อนปล่อยออกมาก่อนที่ชุมพลจุลไสยพี่ลูกหมีชุมพรนะที่ชุมพรมีลูกหมีชื่อชุมพลและมีพี่ชายชื่อลูกช้าง
ลอง อืมชุมพร อืม
จะเดินทางไปพรรคภูมิใจไทยวันนี้หลังจากที่พอลูกหมีไปถึงปุ๊บใบลาออกไปถึงเลย
ครับ อ๋อ
ลูกหมี ฮะ
ทีเฮาส์พระรามหก
ทีเฮาพระรามบอกใกล้ประชาธิปัตย์ <laughs>
อืม
เป็นร้านที่พรรคประชาธิปัตย์กินประจำเออมันเป็นอะไรกันวะ
อ่าใช่พระรามหก อร่อยอร่อยอย่าคิดมาก
ถ้าไม่ไปทีเฮาก็ไปสามเสนวิลล่าทำไมทำไมมันมันยังติด
อืม วนอยู่แค่เนี้ยนะ
วนอยู่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะ
อืม
ซอยซอยอารีไม่กินแล้วเหรอไม่กินข้าวซอยอารีแล้วเหรอโอ้ไม่ถามเลยเออทีนี้อย่างนี้นะคะพอเขาไปกินข้าวกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะข้อตกลงมีเรียบร้อยแล้วเช้าวันนี้
อ่า ครับ
ขณะที่ลูกหมีเนี่ยไปที่พรรคภูมิใจไทย
อืม
นักข่าวโทรศัพท์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใบลาออกของคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ไปถึงที่หัวหน้าพรรค
ยื่นเลย อ๋อ
ในเวลาเดียวกันจากนั้นหลังจากนั้นก็โทรศัพท์มาพี่ปองฮะว่างหรือเปล่าอ๋อพี่ว่าง
เออ ว่า
พี่นั่งอยู่บนรถพี่กำลังจะเดินทางพี่กำลังจะเดินทางพี่อยู่บนรถ แต่บ้านพี่เนี่ยต้องขึ้นสะพานยาวมาก
อ่า
มาบอกว่า ว่าไงเล่ามาเลยน้อง ระหว่างพี่อยู่สะพานเนี่ยมันประมาณสี่สิบนาทีพูดมาอืม
บนสะพานเนี่ยนะ
เออเล่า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 คือเล่าความ เล่าความ ความทุกข์ก่อน
อึดอัด
ทุกข์เลย
ทุกเลยอืมโหนี่เลยอึดอัดอีกนะ
เลยอึดอัดไปแล้ว ทุกข์ระทม แต่สู้
อืม
เอกนัฏพร้อมพันธ์
อืม
ก็ถามครอบครัวเรียบร้อยเลย คุณแม่คุณลุง
อืม
คุณลุง
อืม
คุณแม่เขาก็สสนะ
อ่าใช่
อ่าคุณศรีสกุลพร้อมพันธ์ก็สสนะแล้วเป็นสสที่เก่งมากด้วยในสมัยนั้น
อ่าอ่า อ่าครับ
ลุกขึ้นยืนอภิปรายเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีสวยสูงรวย
อืม ถามเลย
มีความรู้สูงมากแล้วลงพื้นที่ช่วยพี่น้องประชาชนนะ
อืม อืม
แม่เขาเป็นสสที่เก่งมากเป็นผู้หญิงที่เก่งในยุคนั้นถามแม่ หารือกับคุณลุง คุณลุงก็ชื่อนิพนธ์พร้อมพันธ์
อ๋อ
คุณลุงสุเทพเทือกสุบรรณ
อืมอีกคนหนึ่ง
จบ ตึ้งตัดสินใจ
มติเดียวกัน
เดินหน้า เอ่อเดินหน้าต่อไป